สวัสดีครับ วันนี้เราก็เดินแบบว่า ยาวๆ ไปแล้วนะครับแม่ๆ ยาวไปยาวไป โอ้ เขาถึงเกาะงวกกลับเลยวะ เจอพี่บัวเข้าไปนะครับ น้ำผลไม้ <laughs> น้ำมะพร้าวได้นะครับผม
หมดยัง หมดยัง
หมดแล้วครับ
อันนี้หน่วยอะไร หน่วยผลไม้
ผลไม้
เอ้า ชื่นใจไม่มาเลยว่ะ อ้วนตัวน้อยๆ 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 เดินไปเดินมา อ้วนตัวน้อยๆ อ้วนตัวน้อยๆ ของแม่ แม่เอฟทรี กำลังเดินออกกำลังกาย ควาญเขาน่าจะหายสั่นแล้วนะ ควาญเขานะ ส่วนอรไทยก็กำลังจะออกลูกนะครับ เข้ามาเฝ้ากัน มือเด้อ มือเด้อ ให้บาทเนเปีย มือเด้อ มือเด้อ พรุ่งนี้หญ้ากัน แล้วก็วัน ผลไม้ 1,000 ไม่ออกนาม โอ้ ร้านแม่มีเหมือนได้ลงเลย 1,000 ไม่ออกนาม ฮะ บอกว่ามีอยู่สองสามท่าน
เป๊ก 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 หยิบตะกร้า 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 โยนเลย
แต่ว่าบ่ทันกินดอก แต่ป้าเอาห่อเงินมาเดินไป คู่กันไป แต่ว่ามันสูงซ้ำอ่ะ ห่อเงินบ่ สูสีบ่ ปัวบับปัวบาน ปัวบับปัวบาน ก็เดินเหมือนที่เคยเดินเลยนะครับ <laughs> มา ตอนนี้มาหยาดสร้าง มาสั่น มาสั่น ควานสั่น ควานสั่น ไปเอาห่อเงินไป ห่อเงินน่ะ ห่อเงิน ห่อคำ นี่แหละครับ FC เวลาเขาเอาช้างไปใหม่เนาะ เปลี่ยนควานเปลี่ยนอะไรก็ต้องฝึกกันครับ เกาหลี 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 โอ้ย บกสวด เกาหลี ว่าเกาหลี ระวังอ่ะ แสนคูณเด้ มันถลบเด้ อ่ะ สวด มึงมีง่าเนาะ คันมึงมีง่า มึงแทงดินบ้านเหรอวะนี่ บัวบานเก่งมากเลย แม่ๆ ครับ ดูแล้วก็ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ให้พี่บัวด้วยครับ ไปสู้ๆ นะครับ สู้ๆ คอมเมนต์สู้ๆ โอ้ย นี่หญ้าไอ้สิงห์นะ FC เกิดแล้ว บัดหญ้าตายฝนตก เอาไม่ใช่ ลืม ไม่ บัดหญ้าตายฝนตก ล้อเล่น ไม่ใช่หญ้าไอ้สิงห์นี่ ให้ปลูกหญ้า หญ้าเขาตาย ฝนไม่ตก เพราะพอหญ้าตายแล้วฝนตกพี่น้อง ตรงป่าพี่แซมนะครับผม ได้เสือก็ได้เกี่ยวนะครับ ได้เกี่ยวอยู่สามทีนะครับ ได้เกี่ยวทุกวันนี้นะครับ น้าหามเอามาปลูกได้เกี่ยวต่อนะครับ
โอ้โหจะร้องไห้ มันเถียงผมได้ไงนะแม่มันกล้าเถียงผมได้ไงเนี่ย ทำไมมันกล้าเถียง มันมั่นใจมากเลยมันเถียง
เกิดอยู่3ต้นนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ เฮ้ยคุยอะไรกันอะ ก็ นางก็โอเคนะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป
มาบูมาบูนะ ใครจับก็ได้
นี่มอเตอร์มันเสียข้างหนึ่งนะมันเลยไม่ค่อยมีแรง เออปกติมันบิดแบบฟุดไปเลยเนี่ย มอเตอร์มันเสียข้างหนึ่ง เอองามแห้งจริงเนาะ หลังขึ้นตรง ตูดเติด
แม่ลำก็มีแม่ไผ่ก็มี
นี่ดูนิ่งไปเลยนะฮะ
แม่ลำแม่ไผ่
มาแล้วครับพี่บัวมาแล้วครับ พี่บัวเดินมาแล้วครับ วันนี้ เดิน ซิวๆ มาแล้วครับพี่บัวมาแล้วครับ คนหล่อของเรา เดินชิวๆ เป็นภาพที่สวยงามมาก สุดหล่อ มาแล้วครับพี่บัวเราเดินมาแล้ว พี่บัวเราเดินมาแล้ว บ้านเราก็เดิน
หาเรื่องเสียหมด
จุ่มจ้ำจุ่มจ้ำ รถมันหนีไปเป็น20 ปีแล้วมันลูก
ตั้งแต่ซ่อมชุดอาเซมทะเลก็ได้ยังทันเสียเนี่ยกำลังจะเสียอีกแล้วนี่
เพราะความเป็นจริงมันต้องอยู่ในสอบเหรออยู่โดนเลยแต่ว่าเจอร้านดีๆนะ
นี่
อยู่ได้เป็น10 20 ปี
นี่ก็เริ่มแล้วขาดยังไปหมดแล้วมันเข้าสตาร์ทยาก
แต่เขาว่ามันต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดุๆบ่อยๆ
มันสตาร์ทยากนะครับ
ดุๆแปลว่าบ่อยๆครับ
ขาดมันโหลดหมดแล้ว
มาแล้วครับพี่บัวเดินมาแล้ว FC ก็เดินนิ่งเลยครับเดินอย่างนี้ตลอดทุกวัน ทีนี้เรา ควานเขาเนี่ยกลัวแค่ว่าเผื่อบางทีช้างเขาฝืน ตกไป <laughs> ก็ตกเบ็ด ไอ ตกช้างอ่ะดิ โทรหาหมออย่างเดียวเลย
ทางมาสมประกอบน้องควานเนาะควานมาสมประกอบ
โทรหาหมอเนี่ยเนาะลุงบงลุงบงคง
ควานมาสมประกอบ
สร้างตัวภูเนาะ
ไอ้ถ้าเป็นแต่เช้าโอ้ต้องช่วงแรงๆออกงาน
ไม่ใช่ พี่เนี่ยจะกล้าวิ่งไปจับเหมือนแต่ก่อนไหมแต่ก่อนวิ่งไปจับได้เลย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
มันใหญ่แห่งยานมันเลย
มันก็ใหญ่เป็นเบาขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อ๋อ
ประมาณว่าแลนจับมันเลย
ใช่ก็บ่คือเก่าเนาะแต่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วเด็กน้อยเป็นเบาขึ้นเรื่อยๆเลย
เสร็จแล้วครบแล้วชุดตะกร้า
เอาไปหาแซมเลย ไป หล่อแซมมันยางกันเลยเนี่ย
เช้า หายไป ย้อยบ้าลง
ตกมาไหลวันนั้นนะ
ขมับเปียกอะไร มันเกิด
แต่ยังดีนะมันยังแบบ ทำกิจกรรมได้อยู่ <laughs> ยังไหลยังได้อยู่ แต่ปล่อยโล่งๆเนี่ยเขาใกล้ไม่ได้นะ แต่ว่าจะได้ดอก มาแล้วแม่มาแล้ว ใส่โซ่เส้นใหญ่เลยลูกวัวเรา
เรียนเพลงตามมาเป็นกำลังใจให้
เราหักเลย มาครับมาแล้ว เดินไปแล้ว ล็อกงาไว้นะครับ ล็อกงาเดิน เพราะว่ากลัวกระตงกระตุกอะไรก็ว่ากันไปนะ นี่ก็มาอ้อยแซมก่อน แซมจะโทรสั่งอันนี้ก่อน สั่งอะไรนะ สั่งทรายให้แซมก่อน เฮ้ย รถไถนะ ปั่นได้เลย ไอ้ปั่นกลางบ้านหน่อย ไอ้ปั่นกลางบ้านอะ พี่ชื่น เข้าบ้านแล้วครับผม เข้าบ้านแล้ว